สวัสดีครับ YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ Th3art ในถกหนังหลังดูและวันนี้ผมจะมารีวิวหนังใหม่ที่มีชื่อเรื่องว่า Don't Breathe ลมหายใจสั่งตายภาคที่สอง ในภาคนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนมือผู้กำกับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ผู้กำกับที่มีชื่อว่าโรโดซายาเกสมานะครับส่วนผู้กำกับคนเก่าเนี่ยก็ผันตัวไปเป็นโปรดิวเซอร์ในหนังเรื่องนี้แทน ส่วนเรื่องราวในภาคนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลุงตาบอดอีกเช่นเคยนะครับกับแก๊งบุกบ้านแก๊งใหม่นะครับผมซึ่งเป็นเรื่องราวหลังจากภาคที่แล้วนะครับส่วนการบุกบ้านครั้งนี้จะมีที่มาต้นตอยังไงก็ต้องไปติดตามชมกันได้ในหนังนะครับไม่อยากลงลึกไปในเนื้อหามากกว่านี้นะครับเพราะอาจจะทำให้เสียอรรถรสในหนังเรื่องนี้ได้ก็ลองไปติดตามชมเรื่องราวกันเองนะครับในโรงภาพยนตร์ หลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็รู้สึกว่า Don't Breathe ในภาคที่สองนี้ก็ยังเป็นหนังที่มอบความระทึกให้กับคนดูได้เช่นเคยนะครับแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าความเข้มข้นในการใช้บรรยากาศที่หนังสร้างขึ้นเนี่ยยังสู้ภาคแรกไม่ได้เลยนะครับผมแต่ในภาคเนี่ยเราจะได้รับฉากแอคชั่นที่มากขึ้นและดุเดือดขึ้นมากกว่าภาคที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม อย่างแรกที่ต้องขอชมเลยนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ย มีจังหวะการดำเนินเรื่องที่ต่อเนื่องลื่นไหลดีมากๆนะครับผมผมไม่รู้สึกว่า มันจะมีฉากที่ทำให้เราได้หยุดหายใจเหมือนอย่างที่ชื่อเรื่องบอกเลยนะครับว่า Don't Breathe ลมหายใจสั่งตายหนังเรื่องนี้มันเล่าเรื่องไปแบบ non-stop ทำให้เราติดตามเรื่องไปได้อย่างง่ายดายนะครับผมมีความกระชับตั้งแต่ต้นจนจบผมรู้สึกว่ามันทำให้ คนดูเนี่ยอยู่ติดเบาะและก็ enjoy เรื่องราวกับบรรยากาศเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในหนังได้ดีมากๆนะครับผมและที่ต้องขอชมอีกเช่นเคยนั่นก็คือสตีเฟนแลงนะครับคนที่รับบทเป็นลุงตาบอดเนี่ยบทบาทนี้ของแกเนี่ยแกเอาอยู่มาตั้งแต่ภาคหนึ่งซึ่งภาคนี้แกก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ ดีมากๆนะครับผมส่วนนักแสดงคนอื่นๆเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ค่อนข้างกลางๆไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่สตีเฟนแลงเนี่ยลุงตาบอดคนเนี่ยฝีมือแกเอาเรื่องจริงๆส่วนความเป็นแอคชั่นที่เพิ่มมาในภาคที่สองเนี่ยผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะมีฉากแอคชั่นที่เยอะขึ้นความเป็นแอคชั่นที่เต็มกราฟมากกว่าภาคแรกนะครับแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าซีนแอคชั่นมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับแต่ก็ยังมอบความบันเทิงให้กับคนดูได้เช่นเดียวกันและอีกอย่างที่ผมต้องพูดเลยนั่นก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ย มันจับคนดูโยนไปใน gray zone นะครับหนังเรื่องนี้มันไม่ได้ชี้ว่าสิ่งที่ตัวละครนี้ทำเป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดมันทำให้เกิดความที่แบบว่าเราไม่รู้จะเอาใจช่วยฝั่งลุงหรือฝั่งที่มาบุกบ้านลุงดีคล้ายๆกับภาคแรกนั่นแหละครับมันจะมีความเทาๆทั้งตัวเอกและตัวร้ายนะครับมันทำให้แบบเกิดมิติที่น่าสนใจมากๆระหว่างตัวละครในหนังเรื่องนี้นะครับจับคนดูเข้าไปใน gray zone ในหมู่ตัวละครที่มีตรรกะที่ค่อนข้าง พิลึกพิลึกในหนังเรื่องนี้ก็เป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจใน Don't Breathe ตั้งแต่ภาคหนึ่งและภาคนี้ก็ยังทำออกมาได้ดีเช่นเคยนะครับผมพูดถึงส่วนที่ชอบไปแล้วนะครับผมขอพูดถึงส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบในหนังเรื่องนี้กันบ้างแล้วกัน อย่างที่พูดไปนะครับบรรยากาศในภาคที่สองเนี่ยเป็นส่วนที่ drop ลงค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเทียบกับภาคแรก มันอาจจะไม่ได้มีความลุ้นระทึก และก็ไม่ได้สร้างซีนที่ทำให้เราต้องกลั้นหายใจเท่าภาคที่หนึ่งนะครับผมภาคนี้มันก็เลยดูแบบอืมมันไม่ค่อยเข้ากับชื่อ Don't Breathe สักเท่าไหร่นะครับผมและอีกอย่างที่ผมขัดใจมากๆเลยนะคือดนตรีประกอบและ sound ต่างๆของหนังในภาคที่สองเนี่ยมันบิ้วเยอะจนแบบบางทีผมก็รู้สึกมันเยอะไปเหมือนกันอยากให้มันมีส่วนที่เงียบๆให้สร้างบรรยากาศบ้างนะครับอันนี้มันบิ้วหนักจนแบบผมรู้สึกว่ามันเสีย mood ความเป็น Don't Breathe ไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมในส่วนนี้โดยรวมนะครับหนังเรื่อง Don't Breathe ในภาคที่สองเนี่ยก็ยังเป็นหนังที่มอบความลุ้นระทึกให้กับคนดูได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้มีบรรยากาศความตึงเครียดที่ทำให้คนดูต้องหยุดหายใจได้ดีเท่าภาคแรกนะครับแต่ภาคนี้ก็ยังมอบความบันเทิงในแง่ของความเป็นแอคชั่น Home Invasion การบุกบ้านเอาตัวรอดในบ้านเนี่ยก็ยังทำออกมาได้ดีเช่นเคยนะครับแต่เสน่ห์หลายๆอย่างที่เราชอบใน Don't Breathe ภาคหนึ่งเนี่ยภาคสองนี้ทำให้มันไม่ได้มีความโดดเด่นเท่าที่เคยนะครับเพราะฉะนั้น Don't Breathe ภาคที่สองนี้ผมขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ด คะแนนนะครับเต็มสิบ และที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมที่มีต่อหนังเรื่องนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าใครดูมาแล้วมีความคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์อยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมและอยากให้กำลังใจก็ฝากกด subscribe ติดตามช่อง อาแหร๋ง แชแนล ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผม Th3art ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม Peace.